เป็นยังไงพี่น้องมานี่กับเช้านี้อยู่บ้านพานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะจ๊ะ มื้อนี้ค่ะมีเมนูสุดพิเศษจากบ้านนาของเขาก็คือลาบปูนาค่ะทุกคนค่ะอร่อยมากแล้วก็แซ่บมากๆอยากให้ทุกคนรอติดตามในคลิปนี้ด้วยครับพี่น้องว่าเราจะมีวิธีการทำเมนูสุดแซ่บ สุดสะพรึงหากินยากมากๆแบบนี้แบบใดครับพี่น้องพลาไปตาแซ่บบ่มื้อนี้กับอาหารเช้าของเฮาไว้รอติดตามกันในคลิปนะคะทุกคน โอ้ step แรกแกะค่ะแกะออกก่อน ตัวนี้หน่อยมันมันดีดีเนาะ
อืม
ป๊อดอันนี้ไหม
มันมาก
ดูสิ ดูความมันเต็มกระดองพี่น้องดูนะ
นี่ ดูดิ ตัวนิดเดียวเด้นี่ นี่
แกะเราบันนี้เดี๋ยวเอาไปตำค่ะ
ตัวทอดนี่โปนมือนี่ มันมาก ไม่วาง ยกของหนัก
ตำจ้ะที่ดี
ตำ
ตำทุกอย่าง
กรองเอา
ตำแล้วก็ไปกองนะฮะ
ก็จิ้มมันในกระดองใส่
เออ เลิศเลิศ อ่ะบัดนี้เขาก็เอาน้ำใส่ค่ะเนาะ
แม่น
เตรียมเอาไปกอง กองเอาแตะเนื้อมัน แบบนี้อันนี้แบบ เมนูแบบบานๆค่ะหากินยากอยู่ เพราะว่าปูนาแบบ original จากทงหน้านี่ก็หายากอยู่ซุมื้อนี้มันก็มีแต่ปูเลี้ยงปูหยังเนาะพี่น้องหม่องมันแซ่บนี่เอาแม่เอามันมาโชว์ดู แกะเอามันค่ะเอามันปู ใส่เข้าไปในน้ำที่เฮากรองไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันดีดีตัวน้อยๆแต่ว่ามันดีดีพี่น้องค่ะ เพราะว่าปูนาแล้งปูนาเกี่ยวข้าวมันกับมันเนาะมันบ่คือปูนาฝนเด้ แม่ใส่หยังแน่
ใส่ ใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุง
ใส่เออผงชูรสแล้วก็
ใส่ผงนัว
ผงนัว
ใส่พริกป่น
พริกป่นบัดบัดบัดมันเดือดแล้วก็จังเอา จังเอาไอ้ข้าวคั่วใส่
อ๋อแล้วก็ใส่ตะไคร้พร้อมหน่อยนึงแล้วก็
ใส่ตะไคร้
ใบมะกรูดนิดนึงดับกลิ่นคาวนิดนึงนะฮะ เฮ็ดให้เนื้อมันแบบว่าผุยๆออกตกตะกอน เฮาก็สิได้เนื้อปูเอาไว้สำหรับเฮ็ดลาบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องแบบนี้นะฮะเดี๋ยวใส่เบิ่งตอนที่แบบว่าเนื้อมันผุยๆออกเราค่อยใส่ข้าวคั่วตอนสุดท้ายแม่นบ่แม่
อืม
นะฮะ เลิศรอชิมนะคะทุกคน หอมลงไป หอมหนึ่งหัวหนึ่ง เพิ่มความหวานก็เป็นเครื่องเงินเครื่องลาบเฮาธรรมดานี่แหละแต่ว่าเฮาใส่ตอนที่มันกำลังแบบว่า ตอนนี้เลยค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิได้ กลมกล่อมนัวๆแล้วก็หวานๆ ความหวานของหอมนะฮะแล้วก็บวกกับความนัวของปูนาความมันของปูนา แซ่บแน่นอนครับพี่น้องเป็นเมนูที่หากินยากมากนะฮะ
เติมปลาร้าลงไป
ปลาร้าลงไปหนึ่งบ่วงค่ะพี่น้องค่ะปลาร้าหนึ่งบ่วงนะฮะ
ไม่ชิมหรอก
หนึ่งบ่วงนิดๆไม่ชิม บ่ต้องเค็มแซ่บแล้ว ได้กินแบบนี้ก็รู้เลยว่าแซ่บพี่น้อง รู้สึกว่ากลมกล่อมแซ่บแล้วนะฮะ บัดนี้กะแม่แล้วก็ใส่ข้าวคั่วตอนสุดท้ายหมู่ค่ะ
บ่รสดีหน่อยนึง
เอาใส่รสดีหน่อยหนึ่งค่ะใส่ผงนัวนิดเดียว ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ จักห้าหก ห้าหกเม็ดมันแซ่บบอกลูกโดดนี่ละนี่เดือดแล้วพี่น้องหอมหุยหุยแล้วนะฮะ แล้วก็ใส่ต้นหอม หอมซอยใส่ผักอีตูน้อยนึงก็ได้แล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ปรุงรสชิมตามชอบ
ใบมะกรูดตามที่หลัง
แบบนี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ อ่ะ อ่ะใส่ข้าวคั่วตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องนี่ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะฮะประมาณหนึ่งสอง อ่ะเบิดเลยว่าซั่นคุณแม่ว่าใส่เบิดเลย
ห่อได้ปัน
ประมาณสองบวง
ต้องตีให้มันบ่ให้ข้าวคั่วจับกัน
อืม หอมมากเลยอ่ะหอม มันแห้ง หอมมากนะฮะ ใส่ใบมะกรูดตอนสุดท้ายพี่น้อง นี่แป๊บเดียวก็ เรียบร้อยแล้วพร้อมซิมพร้อมเสิร์ฟนะฮะ ตามด้วยต้นหอมเบาๆ
ใส่ตู้
แล้วก็ผักอีตูแล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ลาบปูนาค่ะลาบปูนาสูตรแบบบานๆแบบนี้นะฮะ จนกว่านี่ค่ะพี่น้องมันก็สิแข็งๆลงค่ะเดี๋ยวดิฉันที่ขอซิมค่ะพี่น้องนี่ ให้มันแข็งๆลง อืม แซ่บแล้วแม่ แซ่บแล้ว อร่อยเลิศ เรียบร้อยค่ะ เอาไปได้บักทั่วบักทั่วปีมากำละสิบบาทติ
เออกูว่ามัน
ป้าพี่น้องเบิ้งกำละสิบบาทเอาไว้จะกินกับ
เขาจะบ่จริงซะติ
<laughs> กินกับลาบปูว่าดีตำกับแซ่บเด้อนี่หวานหวานนี่อบอวบ
เดี๋ยวไอ้นั่นก่อน
อบอวบอบอวบ
กลัวไว้โลดนี่เฮ็ดให้
อ่ะพี่น้องบัดนี้เขาสิถึงกับการซิมค่ะ อืม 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 ผักแพรวค่ะเก็บมาสามหยอด อืม
เก็บบ่คือแท้
เก็บมาประดับ เปปเปปเปอร์มินต์ค่ะสะระแหน่
เก็บผักชีมาสามอัน อืม กูอยากอ่ะ
บักทั่วปีค่ะอวบอวบหวานหวานกรอบกรอบ
อันนี้สุดเขา
จิ้ม จิ้มกับลาบปูเฮ้านี่แหละโอ้แซ่บครับ
เก็บมาสุดๆ
มันๆค่ะพี่น้องค่ะดูสิ ดูความเข้มข้น
ไปเลยมึง
แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ
อืม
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 ผักกาดหินนะคะ วาซาบิ
มามา
ปุ่มแบบนี้ค่ะ ชิมค่ะ
แป๊บนึง
สวัสดีค่ะ โอ้ยอิ่มค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแห้งๆกับลาบเมนูลาบปูนามื้อนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบคลิปนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ยังไงเอนนี่ก็ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Any Channel นะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย